สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้นะคะน้องณชาก็จะมาเฉลยตัวเลขนะคะว่าการที่เราเปลี่ยนกฎกติกาการแจกมีดเล่มนี้เนี่ยเราได้เขียนตัวเลขให้พี่ๆทายใช่ไหมคะ1ตัวเลขแล้วน้องณชาก็จะเขียนลงไปว่าเขียนตัวเลขอะไรแล้วก็จะให้พี่ๆทายนะคะ ซึ่งตัวเลขที่น้องณชาเขียนลงไปก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเลขตัวนั้นก็คือเลข สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะที่กำลังติดตามช่อง nutcha studio อยู่นะคะวันนี้เนี่ย nutcha studio ก็ได้มีการประกาศการเล่นกิจกรรมแจกมีดเล่มนี้เป็นกติกาใหม่นะคะเพราะว่าเรามีผู้ติดตามครบ500ท่านจากครั้งที่แล้วเราให้พี่ๆนะคะร่วมเล่นกิจกรรมทายฉลากกินแบ่ง2ตัวรัฐบาลใช่ไหมคะซึ่งไม่มีพี่ๆท่านใดทายถูกเลยครั้งนี้ nutcha studio ก็เลยได้มีการเปลี่ยน ลักษณะของการจัดกิจกรรมแล้วก็กติกาการจัดกิจกรรมใหม่นะคะมีดเล่มนี้นะคะมันน้องคือมีดแบบล่องหนนั่นแหละค่ะน้องถูกขัดเป็นกระจกเลยนะคะซึ่งพี่ๆท่านใดนะคะสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะฟรีนะคะไม่เสียอะไรเลยนะคะพี่ๆสามารถทายได้เลยนะคะว่าภายในกระดาษสีขาวใบนี้เนี่ยน้องณชาได้เขียนตัวเลขอะไรลงไปนะคะตัวเลขจะถูกรันตั้งแต่เลข 00 ถึงเลข 99 นะคะภายใต้คอมเมนต์คลิปนี้ที่กำลังจะลงไปนะคะให้พี่ๆนะคะเข้ามาทายว่าน้องณชาเนี่ยได้เขียนตัวเลขอะไรลงไปโดย ผู้ติดตามนะคะสามารถกดเข้าไปภายใต้ตัวเลขนะคะ น้องณชาจะลงไว้ให้ตั้งแต่ตัวเลข 00 ถึงเลข 99 นะคะพี่ท่านใดที่เลือกตัวเลขนั้นก่อนแล้วก็คอมเมนต์ว่าเลือกตัวเลขเลขนี้หรือว่าสมมติว่าน้องณชาเขียนเลข 00 ใช่ไหมคะมีพี่ที่อยากจะทายว่าเป็นเลข 00 ก็เขียน 00 เอาไว้ใต้คอมเมนต์นั้นได้เลยนะคะโดยที่เราจะ ให้พี่ที่ใส่ คนที่คอมเมนต์คนแรกก่อนนะคะถ้าเกิดว่าทายถูกก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่ทายถูกคนแรกคนเดียวนะคะน้องณชาก็จะมาลงคลิปเฉลยให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะว่าเลขที่ถูกเขียนลงบนกระดาษสีขาวแผ่นนี้เนี่ยคือเลขอะไรนะคะแล้วก็จะแจ้งว่าใครเป็นผู้ชนะนะคะในคลิป ถัดไปที่จะเป็นคลิปเฉลยนะคะสำหรับผู้ที่ทายถูกก่อนนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆนะคะติดตาม nutcha studio ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะหากผู้ติดตามครบ 1,000 ท่านนะคะเราก็จะมาแจกมีดเล่มถัดไปต่อด้วยนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ เล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ย้ำกันอีกทีนึงนะคะ สามารถเลือกตัวเลขภายใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะ ที่น้องnutchaได้ลงเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ 1 วันนะคะ 1 คนต่อ 1 คอมเมนต์นะคะ สามารถวันถัดไปเนี่ยสามารถเล่นคอมเมนต์ต่อไปได้เลยนะคะ เลือกเลขถัดไปได้เลยนะคะ โดยที่เราจะไม่จำเป็นต้องตัดเวลานะคะ สมมติว่าเที่ยงคืนก็เล่นได้เลยนะคะ เช่นวันนี้พี่ๆลงคอมเมนต์คือ 5 ทุ่ม 59 เที่ยงคืนพี่ๆก็ลงอีกคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องnutcha studioด้วยนะคะ ยังไม่จบนะคะ ซึ่งน้องnutchaนะคะ เกิดเดือนกุมภานะคะ ซึ่งยังไม่บอกพี่ๆแน่ๆเลยว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ ก็อยากจะฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ทายตัวเลขด้วยนะคะ ตัวเลขในใบนี้เนี่ยมีความสำคัญกับน้องnutchaด้วยนะคะ ใบขนาดนี้แล้วตัวเลขก็จะถูกลดหลั่นเหลือนิดหน่อย พี่ๆทุกคนก็อาจจะทายถูกกันไวขึ้นนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ